สวัสดีครับ มาพบกับปืน T85 นะครับพี่น้องได้จากข้าวที่แล้ว แต่งพร้อม มา จะเสียเวลาล่ำนี้ล่ำไร เราก็จะมาซอยกัน บ่ได้แล้วจันดับ ได้ ให้คนน้อยขึ้นเรื่อยๆเว้ย มึงเสียวกูขึ้นหลายประเด็นบ่ให้กูตั้งโตเนี่ยเป็นหยัง โอ้ โหครับ บอกเลยว่า คนอินโดคนนี้นะครับ หมวกนี่คือซูเปอร์แล้วครับ เซนเซย่าแล้วหมวกตัวนี้โอ้ข่อยเคยเห็น ในสูงสุดของหมวกก็คือตัวนี้แหละครับ โอ้อินโดตัวนี้เฮ้ย แสดงว่าโอกาสหมอตายคือตายหน่อยแท้ว่าท่าน โอ้ ถ้ามึงตายลุงขอเด้อ หมวกมึงนี่ปานนักบินอวกาศเลยโอ้โห แต่บอกอีนะเกมนี่ผมบ่มักอย่างหนึ่งคือเรื่องการใส่หน้ากากการหยังนี่ ถ้าเก็บมาส่วนมากจะเอาไว้ขายครับ มันเฮ็ดคือจริงครับมันมองบ่ค่อยเห็นโอ้ ไปทางไหนล่ะ เขานี่แล้วเนาะ ไปแล้วถ้าเกิดขึ้นย้อนหลังไปตรงนั้นมันจะเป็นกลุ่ม เฮาคือแล่นเร็วกว่าเขาแล้วห่วย นั่นๆๆๆเอาละครับ พร้อมปะทะครับ เดี๋ยวเจออันโอ้ เขาก็แล่นเขาหาของครับ เราก็อยากได้ของครับ ต่างคนต่างลู่ๆใส่กันครับ โอ้ปลั๊กไฟตัวโปรดครับกุญแจครับ โอกาสรวยดีครับเออ โอ้มันย่าน มันย่านปะทะด้วยนะมันเอิญนี่ ผมก็ว่าบางทีบางครั้งมันคิดถูกนะ ไม่เอาดีกว่าไปดีกว่าครับเชื่อเขา ขืนอยู่ตายครับ มรณภาพครับ ผมว่าไอ้เขียวมันยัง มีข้อความที่ดีๆมาหาเรานะ มันบอก ตามมาตามมา ว่าไปไอ้เขียวก็ดีครับ ถ้าคนเรามัน ไอ้เขียวหรือเปล่าที่มันใส่หมวกอะ ฮัลโหลพี่ ผมขอเก็บของหน่อยแป๊บนึงเด้อ เมื่อยน้ำข่อยพักแป๊บนึงข่อยโอ้ยข่อย เฒ่าแล้วเป็นเบาหวานน้ำหัวใจข่อยสิวายตัว พ่อใหญ่ โอ้ตามอินโดคนนี้ดีกว่าเว้ย หมวกหมอยังเจ๋งเลย นี่ ข้างหน้าครับ เจอเพื่อนผมครับ เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับเพื่อนผมครับ อย่านะครับ ขอเตือนไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าไผมีปัญหาบอกเด้อผมสิส่งหมู่ผมอินโดนี่ไปจัดการ ระวังเด้อ เฮ้ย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  เฮ้ย แต่มึงตายกูขอหมวก <laughs> ว่าไป กูอยากอายเว้ยหมวกมึงปานอันตัวอันหยังวะแม่งกระแทไอ้มนุษย์แมงวันเลยเว้ย ตากลมๆเหลื่อมๆมา โอ้ โหแล่นมาเฮาตกใจเฮ้ยเสียงตัวมัน เฮ้ย เฮ้ย เฮาได้ยินเสียง เฮาก็ตกใจเว้ยโอ้จักสิโดน ช่วงนี้มันเหวอไปเลยเด้พี่น้อง มันโดนมาหลายโพดมันโดนมาแล้วมันเหวอตัว คือบอกตรงๆคือว่า ไอ้พวกนี้นะ หอคอยเอาบ่ไปบ่ ไปพุ่นเว้ย ไปตรง โอ้ตรงนี้ก็เคย ซัดกันนัวนะครับตรงนี้มาก่อน โอ้โหเลือกที่จะเข้ามากลางครับ ใส่เลยลูกพี่ ลูกพี่จังไร ออกไปเว้ย กูเบิ่งกูลบอันนี้ก่อน อย่าโดนเสียบหลัง แขนครั้งหนึ่งโดนไปแล้วเว้ย ต้องยอมรับนะครับว่า คนที่เขาเล่นเป็นมืออาชีพเนี่ยเขา โอ้ ให้เฮาเก็บเนี่ยให้ เฮาก็อย่าไปตุนยาให้โอ้ยโตเข้าไปเฮา ให้เฮาได้บ่ เฮาขอได้บ่เนี่ย
Help me!
เอ้า เฮ้ย อย่ามาโกรธข่อยเด้อเจ้า ว่าข่อยเก็บยาไปเด้อ เจ้าข่อยเบิ่งแล้วเจ้าใส่หมวกราคาเป็นแสนน่ะ ไปเช็คได้นะครับ อัน ท่านผู้ชม แพงจริงครับหมวกใบนี้ แพงจริง ผมจำไม่ผิดอ่ะมันอยู่ท็อปๆเลยครับ เป็นระดับท็อปๆเลยพี่น้อง แน่ เฮ้ย
Someone's here!
เห็นใจบ่ดีเฮ้ย
Breaking the rules, huh?
ทิชชู่ ทิชชู่ทิชชู่ เขาสู้กันใหญ่เลย เจ้าของเนียนเก็บของอยู่เลย จังไดจังได มันมีหลายฝั่งเด้อ เฮ้ย พี่ครับผมว่าเราโดนล้อมนะพี่ โอ้โห สองฝากฝั่งครับถอยไปก่อนเร็ว โอ้ เดี๋ยว ชะเง้อไปชะเง้อมาเนี่ยจะโดน ของแข็งไหม เดี๋ยวย่องย่องก่อน กระจายไปดีกว่าลูกพี่ ยังไหวเรื่องนี้ยังไหว มาพี่เร็ว อย่าบอกก่อน
Follow me.
Understood.
เขาเลือกที่จะไปทางโน้นครับ เขาคิดถูกแล้วครับ ผมว่า แสดงว่าทางนี้ก็เจอ มันไม่ใช่คนเดียวแล้วครับพี่น้อง โอ้ โหมันตีกรอบเข้ามาแล้วครับ โอ้โหจะกลับก็กลับไม่ได้ครับ มันตีกรอบเข้ามาครับเดี๋ยว ตอนนี้ไม่ตลกแล้วครับพี่น้อง เริ่มไม่ขำแล้วผมว่าเดี๋ยวผมเซฟของก่อน กุญแจราคาดีที่สุด แล้วก็โอ้ตะเกียงดีกว่าตะเกียงนี้ ตะเกียงได้ครับ ตะเกียงราคาดีครับ โอ้ย สถานการณ์บีบคั้นครับ เอาปืนสั้นมาใช้ก่อนครับ เดี๋ยว คิดถูกแล้วครับตอนนี้พอเปลี่ยนกระสุนได้ รีบเปลี่ยนดีกว่าครับก่อนที่จะลำบากครับ มันตีกรอบเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ย่อยครับพี่น้อง ไอ้ทีมงานพวกนี้มัน เหมือนจะไม่มีคนเล่นเกมหรือเปล่าวันนี้ ว่างจัดมาไล่ล่าเราครับ โอ้โห เต็มไหมล่ะ เต็มไหม เต็มไหมเต็มไหมเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ เยอะๆเสียงเงียบไปครับ เช็คก่อนครับ เหลืองอยู่ครับเขียวไปแล้วครับ บอกกันน็อกแพงกูไปแล้วครับ เอาไงดีครับ ผมพูดเล่นๆนะครับ ว่าขอหมวกกันน็อก เอายังบ่ตายครับยังบ่ตายครับพี่น้อง โอ้มันเจ๋งครับ ว้ายไปประเมินค่าเขาถือไปครับพี่น้อง โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดาครับ
Need backup!
เดี๋ยว ขอย้อนครับขอย้อน เราก็ต้องย้อนครับ ขืนไม่ย้อนก็ตายครับขึ้นภูเขาครับ เขาขึ้นเกาะครับย้อนครับ เขาจะหาทางเข้าชั้นบนครับ เพื่อที่จะไป ดู หามุมมอง ได้ไหมไม่ได้ไปข้างหน้า นี่รู้เลยว่าเหตุการณ์นี่คือ คับขันจริงๆ รู้แล้วแต่ละคนเขามืออาชีพนะ ไอ้ตัวไหนมันปากกว้างวะ พูดมากจริงเลย ไอ้ห่า โอ้ มึงก็จะมาฆ่ากูอีกกูฆ่าเพื่อมึงแค่คนเดียว ว่าสัน แค่คนเดียวว่าสัน เสียงตามมาแล้วครับ ไอ้ห่า กูพูดเล่นๆมึงจะเอากูตายเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว อย่าพึ่งกูติดระเบิดอยู่
Watch out! Grenade!
โอ้ย โอ้
Thanks.
Need backup!
โอ้มันบอกไม่มีครับ รู้สึกว่าไอ้พวกนี้มันจะเอาให้ได้นะครับ เฮ้ยโอ้โห โอ้มันโหดจริงๆครับ ผมพูดตรงๆถ้าผมไม่ได้ทีมนี้ ผมคงจะมรณะได้ครับตะกี้นี้ มึงเอากันขนาดนี้เลยเหรอวะ กูทำอะไรผิดนักหนาวะพวกมึงเนี่ยโอ้โหเล่นกันขนาดนี้เหรอวะ โอ้โห พ่อมึงตายสัก มึงเล่นของหนักเว้ยมึงเล่นแรงไปหรือเปล่า โอ้ยบักคำพวกขี้กากเอ้ย อันนี้อีหยังเนี่ย มันคืออะไรโอ้ยแล้วกูเอาขึ้นไปทำไมวะไอ้ห่า ดูว่ากระสุน นี่ว่าระเบิดเฮ้ย ทางใดหมู คือเงียบๆแต่โอ้เตรียมตัวกันให้รักษาตัวไว้พร้อม ข้อยเห็นเจ้าใส่หมวกแล้วข้อย ว่าเจ้าเจ๋งแล้วเด้อเนี่ย
Forward.
คืออหย่างเนาะฟอเร็กซ์หยังเนาะ เอ้า โอ้สีเหลืองนี่บ่อัน ที่ว่าหมวกแพงๆเนาะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งอันนี้ก่อน เขาก็บ่บุ่มบามเหมือนกันเด้ เขาก็บ่บุ่มบามกันเด้
Need backup.
แยกกันเว้ย เอ้ากูจะไปทางไหนล่ะคันนี้
Forward.
เอ้า แยกกันไปพอดี เสียงขาวก่อน เขาแยกกันดูพื้นที่ครับ ผมจะทำไงจะรอดนะ ผมว่าทางที่ดี รู้สึกว่าเขาจะไม่เข้าไปข้างในนะครับ เขาจะเคลียร์พื้นที่รอบนอก
Retreat.
อายเขาอยู่ตรงกลางเด้อ
Follow me.
ครับ follow me ครับ
Understood.
follow me 100% เลยครับ โอ้ สายตานี่เขาแบบโอ้โหมืออาชีพจริงครับ ผมว่าเขา เซียนจริงๆ เขาเซียนจริงๆ เขารู้อีกนะครับว่าใครเป็นใครเนาะ ลงไปไหม
Forward.
ไม่ไปครับ เขาไม่เอาครับ เขาไม่เอาครับ เขาไม่เอาครับพี่น้อง เสียงต้อนรับมาแต่ไกลแล้วครับ ช่วยกันครับ แต่ว่า อันเฮาจำได้ว่าเฮาก็ยิงไปโดนประมาณเม็ดสองเม็ดเด้พี่ ผมก็พอยิงไปได้อยู่เม็ดสองเม็ดเด้ ผมว่ามันเป็นเวลา deadline นะครับ คือถ้าผมบอกตรงๆเลยถ้าเป็นผมมืออาชีพนี่
Forward.
ผมว่าเขาน่าจะรู้นะ แห่งช่วงเฮากำลังสิอันนี้ใกล้ๆที่เข้าฐานเข้าจุดนี้ มันส่งนักข่าวมา
Thanks.
หกรอบ
Understood.
โอ้ โอ้โหครับ เขาโบกไม้โบกมือครับ เป็นแมตช์ที่ประทับใจแล้วครับ ได้เห็นโปรครับโปรระดับเทพ ทักษะ บางทีบางครั้ง เขาก็ไม่บุ่มบามเกินไปครับ ลืม รีวิวปืนไปเลยนะครับ โอ้ยลืม ถูกใจครับลืมถูกใจครับ โอ้โห มันได้ใจนะ เวลาเราเล่นกับคนที่เขาเป็น มืออาชีพ เนี่ยพอเราเห็นอย่างเงี้ยครับพี่น้อง พอเราเห็นเขาเล่นอ่ะแล้วเขาเล่นกับเขาอ่ะ มันเฮ็ดให้เราอยากเล่นต่อครับ โอ้โห มันเยี่ยมยอดกระเทียมเจียวอะไรขนาดนี้ คือ หนึ่ง โดนล้อมกรอบ ไม่ถอยครับ ไม่แตกครับผมเล่นมาหลายทีมแตกส่วนครับพี่น้อง ตะกี้เห็นบอที่ผมแล่นไปอ่ะตอนแรกผมสิไปทั้งผล โอ้โหทีมงานนี่แม่งส่งมาเลย โยกซ้ายโยกขวามาเลยจะไกลเลยโอ้ยคงเลยว่า มึงเอาแท้ว่าซั่น ผมว่าผมหลอดยากแล้วเบิ่งแล้ว มึงเอากูคืนแล้วมันมาให้กูเอาของไปแล้วเนี่ย โอ้โห มันเป็นอะไรที่ พี่น้องเบิ่งเอาเลยตัดสินใจเอาเลย การเล่นนะครับบางทีบางครั้งขนาดหมวกกันน็อก เดี๋ยว มาเบิ่งพี่กัน เดี๋ยวสิว่า ข่อยนี่นะมาเบิ่งนะ เนี่ยครับหมวกสุดท้ายแล้วครับหมวกใบสุดท้ายแล้วครับพี่น้องนี่ ใบสุดท้ายครับพี่น้อง 169,200 บาทครับ เป็นหมวกที่ ในบรรดาเกมนี้มีครับ แล้วเขาใช้ครับแล้วเขารอดด้วย เกาะผมบ่สังเกตด้วยเพราะว่าผมมองไม่เห็น เกาะนะถ้าแพงที่สุดนะเอา มาคุยกันเลยเอา ตรงนี้ครับ 100,000นะครับ 100,000นะครับ 1,520 บาท อีหยัง20 บาทก็ยังสิมาคิดถ่ายรอยโอ้ยระดับ เล็กๆน้อยๆก็เอาเด้ โอ้โห ถ้าว่าเบิ่งนะก็รู้สึกว่าปืนที่85นี่ ระยะไกลกับเขาคือกันเด้ เบิ่งแล้วเขา ตะกี้ที่เห็นน่ะโตนั่นมันโดนนะโดนผมยิงตรงใกล้ๆกับฟาร์มคอกม้านะ ตรงนี้นะครับแผนที่ใช่ไหม อ้าวใกล้ๆกับฟาร์มคอกม้าเนาะพี่น้องเนาะตรงนี้เนาะตรงนี้ที่ผมแลนมาตรงนี้นะครับ ตามจุดผมเด้อตรงนี้นะครับแล้วผมยิง ตรงเสาไอ้เสาไต่ทางด่วนเนี่ยยิง แล้วมันกระเสือกส่งคนมาผมก็ต้องถอยครับบ่ถอย เบิ่งแล้วมันบ่แม่นอัน แลนมา มือเปียง่อยเปียนะครับพี่น้องโอ้โยกซ้ายโยกขวามันจะไกล ผมบอกเอา <laughs> มึงตีกรอบกูแล้ว กูเอาอย่างมาเนาะที่นึกในใจ เอาอย่างมาแพงหลายปานนั้นบ่ตัว เดี๋ยวกับคลิปหน้าที่เล่นโตปืนนี่ก่อนนะครับที่85นี่รู้สึกว่า ปลายกระบอกยาวเฟ้ยนะพี่น้อง แต่ตัวกระบอกปืนตัวลำตัวปืนนี่มันบางๆครับ บางหวานเจี๊ยบเลยครับ หวานเจี๊ยบ แต่กระบอกยาวเป็นกิโลครับพี่น้อง <laughs> เคยใส่กันบ่ถ้าเคยใส่แล้วจังไดไอ้คอมเมนต์มาบอกเด้อโอ้ ลาไปก่อนนะครับพี่น้อง กับคลิปนี้ สวัสดีครับ